ขึ้นยืนค่ะ สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 อีกหนึ่งรอบสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ ทั้งหมดนั่งลงนั่งลงได้ค่ะ อ้าว สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูฝ้ายก็มีกิจกรรมสนุกสนุกในหน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุก ใช่แล้วหน่วยอะไรนะคะ หน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกในกิจกรรมเกมการศึกษา ใครชอบเล่นเกมยกมือขึ้น ใครชอบเล่นเกม เก่งมากเอามือลงได้ค่ะ ชอบเล่นเกมใช่ไหม ใช่เล่นเกมในมือถือหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่แล้วไป วันนี้เดี๋ยวเรามาดู มีสื่อที่อยู่ข้างหน้าเด็กๆ ใครอยากเล่นเกมแล้ว ยกมือขึ้นค่ะ เอามือลง วันนี้เราจะมาเล่นเกมการศึกษาในกิจกรรมเกมเรียงลำดับ1ถึง10 ไหนนับ1ถึง10ให้ฟังหน่อยค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห เด็กๆนับเก่งมากเลยตบมือให้ทุกคนเลย วันนี้ครูฝ้ายมีเพลงมาฝากก่อน ฟังก่อนนะ เด็กๆฟังก่อนนะ อย่าเพิ่งร้องนะคะ ใช้อะไรฟังคะ มาฟังครูฝ้ายร้องเพลงก่อนนะ ชื่อเพลงว่า นับ10ฟังก่อนนะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะร้องให้ฟัง 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 อีกทั้ง8และ9 10 อีกทั้ง8และ9 10 นับอีกที นับอีกที เด็กๆอยากร้องหรือยังคะ ร้องแล้วมาร้องพร้อมกันเลยนะคะ ไป 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 อีกทั้ง8และ9 10 อีกทั้ง8และ9 10 นับอีกที นับ อีกทีอ้าวไป 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 อีกครั้ง8และ9 10อีกครั้ง8และ9 10
นับอีกที นับอีกที
เก่งมากเลยค่ะตบมือความเก่งของลูกๆด้วยค่ะ อ้าวเก่งมากเลยน่ารักมากเลยอ้าวเก็บมือให้เรียบร้อยนะคะ โอเค มาเมื่อกี้เราก็ได้พูดถึงเพลงไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าในเนื้อเพลงมีตัวเลขอะไรบ้าง
หนึ่ง
มีเลขอะไรอีก
สอง
เลขอะไรอีกคะ
สาม สี่
4
ห้า
5 6
หก เจ็ด
7
แปด เก้า 10
ในเนื้อเพลงมีตัวเลขทุกตัวเลยที่เด็กๆใช้ในชีวิตประจำวัน ไหนในชีวิตประจำวันเราใช้ตัวเลขอะไรบ้าง ดูอะไรคะ
นาฬิกา
ดูนาฬิกาเพื่อบอกเวลาถูกต้องเช้ามาเด็กๆก็ต้อง ใช้ตัวเลขในชีวิตประจำวันแล้วถูกไหมคะเด็กๆรู้จักตัวเลขแล้วใช่ไหมคะ
รู้จัก
ใครรู้จักตัวเลขครบ1 ถึง 10ยกมือได้เลย เอามือลง ต่อไปเข้าสู่เกมการศึกษา ที่มีชื่อเกมว่า เกมเรียงลำดับ1 ถึง 10มาดูขั้นตอนการอธิบาย ขั้นตอนการอธิบายครูฝ้ายจะอธิบายให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบและจะให้เด็กๆทีละคนทำ ฟังนะก่อนอื่นครูฝ้ายมี ฐานที่ทำมาจากท่อฐานเห็นไหมคะเด็กๆเห็นฐานไหม อ้าวเป็นฐานมีทั้งหมดกี่ช่องมาช่วยกันนับ
หนึ่ง
1
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
อ้าวฐานนี้มีทั้งหมด
10
เท่าไหร่คะ
10
เท่าไหร่นะคะ
10
ทั้งหมด10รูค่ะ10รูแล้วครูฝ้ายจะลองหยิบเลข สมมุติเด็กๆชอบเลขอะไรสมมุติครูฝ้ายชอบเลข8ครูฝ้ายก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8
ถ้าใครชอบเลข10ก็หยิบเลข10
แล้วก็ต้องใส่ในช่องที่เท่าไหร่คะ
4
ใช่เราต้องใส่ให้ตรงในช่องเข้าใจไหมคะอันนี้คือตัวอย่างนะอันนี้คือตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้ทีละคนมาทำเดี๋ยวเราจะเรียงจาก1ไป10 แล้วเราก็จะเรียงจาก 10
ไป
ไป
หนึ่ง
1 ใครอยากเล่นแล้วยกมือขึ้น เดี๋ยวเราจะวนไปทุกคนเลยนะคะ เวลาเดินเดินอ้อมข้างหลังเพื่อนนะคะ เดินอ้อมข้างหลังเพื่อนไปข้างหลังนะ ถ้าตรงไหนเดินไม่ได้ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาค่ะ ขยับขึ้นมา เดี๋ยวเวลาเดินไปข้างหลังเดินไม่ได้นะคะลูก โอเค เวลาเดินเดินอ้อมข้าง
หลัง
เวลาออกมาเดินอ้อมข้าง
หน้า
เดินอ้อมของมาตรงมาหยิบตรงนี้เลย แล้วเด็กๆเวลาเดินกลับก็อ้อมกลับไปนั่งข้างหลังเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย เชิญเอิร์ธครับ เอาเอิร์ธมา
ชอบเลขไหน
เอาใส่เลย มันคือเลขอะไรบอกก่อน บอกหันไปบอกเพื่อนก่อน เลขอะไรคะ
สอง
เลขอะไรคะเอิร์ธ
สอง
อ้าวเลข2ไหนนับ ใช่มีนิ้ว2นิ้วไหมไหนนับนิ้วหน่อย นับนิ้วหน่อย นับนิ้ว นับ1ถูกต้องเอาเสียบเลยค่ะ เสียบในช่องที่2เลย ช่องที่2ถูกไหมคะ
ถูก
ถูกเหรอ
ดี
ผิดไหมคะ
ดี
ผิดไหมคะ
ดี
ผิดไหมคะ
ดี
ผิดค่ะ ต้องช่องไหนคะลูก
สอง
ใส่ในช่องที่2ถูกหรือยังคะ
ถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้วค่ะ ตบมือให้เอิร์ธหน่อย เก่งมากเลย เก่งมากเลย
เชิญเซ็นเลย
ต่อไปเชิญเซนเชิญค่ะ ออกมาได้เลย เซนชอบเลขไหนหยิบเลย หยิบเลย แล้วบอกหันไปบอกเพื่อนก่อนเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
บอกเพื่อนก่อนลูก เซนบอกเพื่อนเอง
เลขหนึ่ง
เลข1นับก่อนมี1นิ้วไหม1นิ้วเสียบเลย ถูกไหมคะ
ถูก
เสียบลงไปตบมือให้เพื่อนหน่อ
เชิญ stop ไปเลยค่ะเชิญ
ย
stop ไปเลย
เชิญสต็อปออกมาค่ะ
จะเอาเลข
หันไปบอกเพื่อนเลขอะไร
เอาขึ้นรถ
เลขอะไรคะ
เลขเจ็ด
เลขอะไรนะคะ
เลขเจ็ด
เลขอะไรครับ
เจ็ด
เลข7ครับ พูดลงท้ายด้วยคำว่าค่ะหรือครับทุกครั้งนะคะ
เจ็ด เจ็ด
เลขอะไรคะ
เจ็ด
เลขอะไรคะ
เจ็ด
เลข7ใส่ไปช่องเลข7เลยค่ะ นับเลยค่ะ นับ ไหนช่องเลข7ใส่อันไหน
ไม่ใช่
ถูกไหมคะ
ไม่ถูก
ใส่ให้ถูกค่ะ เลข7อยู่ไหน
เอาผมรู้ข้างหน้าข้างหลัง
เอาขอเพื่อนมาช่วยหน่อย
มันแปด
คนเดียวเอาเข้าใหม่มาคนเดียว
มันนะคะน้องแปดตรงนี้
ไหนเลข7อยู่ไหนช่วยกันนับ อ้าวใส่ค่ะช่องนี้
ถูกไหม
ถูกไหมคะ ตบมือให้สต็อปหน่อย เก่งมาก นั่งให้เรียบร้อยนะคะเอาครูมา
เชิญครู
ค่อยๆออกมาเลย ครูชอบเลขไหนครับลูก อ้าวเลขอะไรคะ
เลขเก้า
ครูบอกเพื่อนเลขอะไรคะ
เก้า
อ้าวเลข9อ้าวใใส่ไปช่องที่9ค่ะ9อยู่ไหน
อยู่ข้างแปด
1อยู่นี่ครับ1แล้วนี่1 2 3
สาม เราข้างแปด
อ้าวตรงข้าง8เอา MK ช่วยแล้ว8อยู่ไหน อ้าวใส่
ครูไฟ
ถูกไหมคะ ตบมือให้ครูหน่อยเก่งมากไปนั่งต่อไป MK มาเลยนั่งให้เรียบร้อยกลับไปแล้วนั่งให้เรียบร้อยค่ะMK ชอบเลขอะไรให้ใส่เลย
อ๋อ เอาเลข10
ใส่เลยครับ เฮ้ย
ถูก
ตบมือให้ MK ด้วยเก่งมากต่อไปมีคุณมา มีคุณมา มีคุณมาเลยครับมีคุณชอบเลขไหนครับหันไปบอกเพื่อนด้วยครับเลขอะไรครับ
เลข3
เลข3ใช่ไหมครับ
นี่1 2 3
ใส่ไปช่องเลข3ค่ะใส่
นี่ไง2ต่อไปอุลตร้าไปเลย
ถูกไหมคะมีคุณเก่งตบมือให้มีคุณหน่อยต่อไปอุลต้าเชิญค่ะอุลต้าชอบเลขอะไรลูก เลขอะไรหันไปบอกเพื่อนด้วยค่ะหัน
เลข4เลข4 โก้
เลข 4มาใส่เลข 4อยู่ไหนคะ
โก้ กับ 3ตรงข้าง3 4โก้ สี่
อุลต้าใส่ถูกไหมคะ ตบมือให้อุลต้าหน่อยเก่งมากเลยไปนั่งนั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะ นั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะต่อไปถึงใคร
หนึ่ง
คิวมา เลขอะไรหันไปบอกเพื่อนก่อนลูกเลขอะไรครับ
ห้า
เลข5ใช่ไหมครับ
Five
มาใส่เลย
five five
ถูกไหมคะเพื่อนๆถูกต่อไปใครเอ่ยปอป่านมาเหลือเลขอะไรนะ
เลข6
อ๋อเหลือเลข6สุดท้ายแล้วเหรอคะ หันไปบอกเพื่อนก่อนเลข6ค่ะ
เลข6
เอาใส่เลยรูที่6อยู่ไหนนะ
4 6 6
ถูกไหมคะ ตบมือให้ปอป่านหน่อยเก่งมากเลย นั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะ ปลาหมึกหนวดยาวตัวขาวน่ารักเวลาหมึกพักชอบยักไหล่เล่นยักเช้า ยักเย็นยักเล่นเล่นแล้วก็ ตบมือเอามือไว้ที่ตัก เอามือไว้ที่ตักจับหัว จับหู ตาหูจมูกจับให้ถูกจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจมูกตาหูตาหูจมูกถูกไหม เก็บมื ตั้งหลังตรง อ่ะต่อไปครูฝ้ายจะเอาออก
เย่ ได้เล่นใหม่อีกแล้วเหรอครูไฟ
แล้วนะ ต่อไปจะให้ผู้หญิงเรียงจาก10ผู้หญิงต้องเรียงก่อนนะฟังนะผู้หญิงฟังนะเรียงจาก10 9 8อ้าวเหลือ1อันอ่ะผู้หญิงต้องเรียงมานะผู้หญิงต้องเริ่มจาก10นะคะมาถึงเลข
หนึ่ง
1เราจะมาจากจำนวนมากมาถึงจำนวนน้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะพี่ออมมา
เก้า
อ่ะมาดูซิ
10 8
เริ่มจาก10ไป1นะ
หนึ่ง
อ่ะหันไปบอกเพื่อนก่อนเลขอะไรคะ
เลข
อ่ะถูกไหมคะ
เลข 10ที่ใครเล่ข10ที่ใคร
อ่ะใส ถูกไหม อ่ะตบมือหน่อย
เลข10ที่ใคร ที่ใคร
อ่ะมาต่อไปป้อนเลขอะไรคะ อ่ะหันไปบอกเพื่อน
เลข10ที่ใคร
อ่ะใส่เลย
ต้อง หมดเลยวันนี้ทำที่
อ่ะต่อไปการ์ตูนอ่ะตบมือให้ป้อนหน่อยป้อนทำถูกแล้วเก่งมากค่ะการ์ตูนเชิญค่ะ9เราต้อง9เราต้อง อะไรนะคะ อ้าวเก่งมากตบมือให้การ์ตูนหน่อยอ่ะใส่เลย
1 2 3 4 5 6 7
เพื่อนดูนะเพื่อนดูนะ เก่งมากถูกไหมคะ อ่ะเชิญค่ะคนต่อไป อ้าว8แล้วต้องอะไรเอ่ย8แล้วต้องบอกเพื่อนก่อนบอกเพื่อนก่อนเลขอะไรคะ
7
ถูกต้องค่ะตบมือให้ยาดาหน่อยยาดาบอกถูกต้องเอา7ต่อไปมาค่ะ7แล้ว
ห้าใหม่
เข้าใหม่เลขอะไรคะลูก7แล้วต้องอะไรนับถอยหลังใช่ไหมหันไปถามเพื่อนก่อนถูกไหมคะ ถูกไหม
ไม่
ไม่ถูกเปลี่ยนเลข7แล้วต้องอะไรเนี่ยเพื่อนบอกอ่านับพร้อมกัน1 2 3 10 9 8 7แล้วต้อง6อ่ะหันไปให้เพื่อนดู
6
ถูกต้องค่ะใส่เสียบที่6มาเลย ต่อไปของขวัญมาค่ะ6แล้วอะไรนะ นั่งที่ให้เรียบร้อยครั้งที่1
6แล้วก็
อุ้ยถูกไหมหันไปบอกเพื่อนก่อน ถูกไหมคะตบมือให้ของขวัญหน่อยของขวัญใส่เลยค่ะ6แล้วก็5แล้วก็5ใช่ไหม ต่อไปมาค่ะใครเอ่ยไหนมาเชิญค่ะ6และอ้าว5แล้วต่อไปต้องเลข
4
เลขหันไปให้เพื่อนดูก่อนไหนคะถูกไหมไหนหยิบถูกไหมคะ ตบมือให้ไหนหน่อยค่ะ ตบมือให้ไหนหน่อยค่ะหยิบ ใส่ เก่งมากเลย
ครูไฟ
ต่อไปเบมา
3 แล้ว3แล้ว3แล้ว
เลขอะไรต่อคะ
เดี๋ยวต่อได้มา3 2
ถูกไม่ใช่ค่ะ4แล้วอะไร
3
4แล้วอะไรคะ ใส่มาช่อง3
แต่ก็ได้
ต่อไปจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวมาดูกุมภาหยิบถูกหรือเปล่ากุมภามาค่ะ 3แล้วหันไปบอกเพื่อนก่อน3แล้ว2มาใส่2อ่ะมีนามาหยิบ ต่อไปเหลือเลขสุดท้ายแล้วคือเลข มีนาหยิบเลข1ใส่รู ใส่รู ใส่ เก่งมากเลยตบมือให้ทุกคนเลยค่ะไปนั่งให้เรียบร้อย เอามือไว้ที่หัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเอามือไว้ที่ไหล่ช่างใส่ลายใส่ลายจริงๆเอามือไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนพวกเราทุกคนไม่ใช่ลูก นิ่งปิดหูซ้าย ปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างแล้วมานั่งสมาธิอึ๊บนั่งให้ตรงค่ะ EQ ปอป่านนั่งตรงไหนครับ MK นั่งให้ตรงค่ะ เป็นยังไงคะกิจกรรมเกมการศึกษาของครูฝ้ายวันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ โอ้สนุกมากเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีว่ามีเลขอะไรบ้างนับพร้อมกันดังๆนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครบ10เลขเลยไหนลองดูอีกรอบสิอันนี้มีกี่นิ้วคะ1นิ้วอันนี้มีกี่นิ้วคะ2อันนี้มี ทำตามด้วย
4
5 6 7 8 9 10อ้าวมีทั้งหมด10นิ้วแล้ว
11มีทั้งหมด10 นิ้ว
ใช่ค่ะมีทั้งหมด10นิ้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อ่ะทั้งหมดลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน อ่ะไปนับเพลงนับหนึ่งอีกรอบนับ10อีกรอบหนึ่งสองสาม1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7อีกครั้ง8 8 9 10อีกครั้ง8 8 9 10นับอีกที นับอีกทีอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะเป็นยังไงคะเกมวันนี้ของครูฝ้ายเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมใครถูกใจกดไลค์รัวๆกดไลค์รัวๆอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงอ่ะนั่งที่ให้เรียบร้อยที่ใครอยู่ไหนคะ เอามือไว้ที่ตักค่ะ มือไว้ที่ตักค่ะเก็บกระโปรงให้เรียบร้อย กิจกรรมเกมการศึกษาครูฝ้ายวันนี้ที่เป็นเกมอะไรคะเรียงลำดับจาก1ไป 10เป็นเกมที่เรียงจาก1ไป10ท ให้เด็กๆได้รู้จำนวนตัวเลข 10 ตัว และจำนวนนิ้ว ใครอยากได้เล่นเกมสนุกสนุกแบบนี้อีกบ้างคะ ยกมือเลย อ่ะพรุ่งนี้ครูฝ้ายก็จะมีเกมการศึกษาที่เป็นเกมอื่นมาให้เด็กๆได้เล่นอีก ใครสนใจอยากเล่นอีกคะ
ครับ
มีหลายเกมเลยใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับตัวเลขเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูฝ้ายจะมาสอนเพิ่ม อ่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ ยิ้มให้กันเสมอโบกมืออำลา ยิ้มให้กันสักนิด ยิ้มให้กันวันหน้า วันนี้หมดเวลา bye bye อ่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบ
คุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะ